สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Vexana นะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Vexana ได้และก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Vexana นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Vexana ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Vexana ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือมาชานะก็ตอนที่มาชากด ulti กำลังจะพุ่งนะครับมันจะต้าน ซี ซี นะก็ทำให้เวลาแบบ Vexana ดึงมือหรือว่า ulti อยู่อย่างเงี้ยถ้าระยะมันถึงนะครับก็จะโดนมาชาล้วงได้เลยนะซึ่ง damage มาชานี่คือรุนแรงอยู่แล้วเข้าถึงตัวได้ง่ายด้วยนะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ Vexana ไม่อยากเจอเลยนะตัวละครต่อมานะครับผมนั่นคือลาปูลาปูนะด้วยความที่ลาปูลาปูเนี่ยก็มีต้าน ซี ซี เหมือนกันนะครับก็ทำให้เข้าถึงตัวละคร Vexana ได้ง่ายนะและ damage ของลาปูนี่ก็ไม่ใช่เบาๆด้วยนะครับและด้วยความที่ตัวละครลาปูลาปูเนี่ยมี skill movement ที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างไวนะทำให้เข้าออก fight เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Vexana ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Vexana นะไอเทมชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือโล่แห่งอาเทนาสะเก็ดดาวมฤตยูก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Vexana ได้และไอเทมที่ไว้ป้องกัน Vexana นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละคร Vexana เนี่ยเป็นตัวละครเวทที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเรื่อง ซี ซี นะครับเพราะว่า skill หนึ่งของพี่แกนี่คือ ซี ซี ค่อนข้างไกลนะ และพอจับโดนทีนี่ก็ไม่ได้ ซี ซี ไวด้วยนะครับ ซี ซี ค่อนข้างนานนะ
愛があるからこそ生きることができる。止まれ、よそ者。ネクロキープは生優しいところではない。
อันดัดเอาหลังบ้านครับ เราก็ต้องบอกว่าเป็น mage ที่เคลียร์ creep ไม่ได้ช้าด้วยนะสำหรับ Vexana นะครับ
恐怖、
ได้แล้วเนี่ย
それは私に勇気を与えるもの。
ปิดอันดัตครับ
枕を巻いて
ต้องบอกว่าอันดัตเขาเดินมาลึกไปนะ
ありがとう。
ด้วยความที่ตัวละครอันดัตเนี่ยไม่มี skill หนีนะครับถ้าจะหนีจริงๆก็คือ
ネクロ
skill สองแล้วก็ flicker ไปนะ
日の光に照らされるまで。
อืมเขาได้ครับเดี๋ยวเคลียร์รีโทเลยนะ จริงๆรีโทนี่ต้องรีบเคลียร์เลยครับเพราะว่าด้วยความที่มันปวดนะเปิดตาเปิด
恥を知れ。
map อะไรเงี้ยเราเราเดินเหยียบ ก็เรียบร้อยครับจะเดินผ่านแบบไป gank บนอย่างเงี้ยเขาก็เห็นนะค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยนะครับสำหรับรีโทนะ
ネクロキープからはもう引き返すことはできない。
เต่าใกล้เกิดครับล่างไม่มีอะไรนะ ส่วนตรงนี้ไม่น่ามีคนครับ
立ち去れ。はっ。
นาน่าเสีย passive นะ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นนะครับแล้วก็ตัดเลือดผมยังไม่ออกช่วงต้นเกมช่วงไอเทมชิ้นแรกนะจะออกช่วงไอเทมชิ้นที่สองนะครับ
神が私を呼んでいる。
สวยครับหลิงได้คอนนะ จัดว่าดีนะครับต้นเกมตัด เอ็ม เอ็ม เขาได้นะหนึ่งตัวก็ทำให้เขาฟาร์มเงินช้าไประดับหนึ่งแล้วนะ
どれだけ時が経っても忘れられない思い出はあるものよ。
เดี๋ยวได้อันดัตอีกตัวป่าเขาอยู่เลนล่างด้วยก็น่าจะขึ้นมาเต่าช้าครับ แต่ดูเหมือนหลิงเราจะเอา buff ม่วงก่อนนะ เป็น buff ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับหลิง อ่าแล้วนาน่าไม่มีนะ เล่นเลยครับนาน่ามี passive
私たちはここで終わらない。亡き者たちのために。
โอ้ยค่อนข้างแรงนะสำหรับแว็กซาน่า เฮ้ยกุชอนโดนทีครึ่งหลอดนะครับบอกเลยว่าเจ็บๆ
はっ。
เรียบร้อยครับนาน่าโดนเปิด ulti หมดเลยนะ เรากลับมาเคลียร์กลางครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอันดัตเขาโตแน่นอนนะ พี่แกคอยที่จะเอา stack เก็บ stack ตลอดนะครับสำหรับอันดัตนะ late game แล้วรู้กันครับ
笑いも涙も生きている者たちの
เพราะว่าเดินผ่านก็ขอสักทีฮะ
光となって闇を照らしましょう。
เบเนเขาเหลาป้อมบนไปแล้วนะนี่น่าจะเงินเยอะนะครับเบเน โอ้โหแล้วไอเกียวเราเหยียบรีโทเรียบร้อยเลยครับศัตรูคือเห็นนะว่าเราจะลงมาแก๊งนะครับ
ひゃくねんまえのウェディングドレス、私がついている。
ระวัง ulti นาน่านะ คือถ้าโดนนาน่า skill สองใส่แล้วนี่คือพยายามรอเลยครับดูนะว่า
ネクロキングのために。
ulti นาน่าใช้ทางไหนนะ ต่อไปเราจะออกตัดเลือดเลยนะครับ
恥を知れ。
หายหมดนะ เจออันดัตนะครับโอเคครับ เจอสี่โอเคครบนะล่างสามเลย
絶望を味わえ。
และอันดัตมาโผล่ตรงนี้ฮะ แอบในหญ้าไม่เนียนนะเหมือนจะเดินแหลมออกมานะครับ โอ้แต่ฮานาบิเรายังรอดนะ
よく考えてから戦うべきだったわね。
อันนี้อันดัตหิวคีฟนะครับก็ ก็เลยโดนไทเกียวอันติเลยนะ
色あせていくのもまた美しいものよ。
นี่นาน่าเขาเห็นเราเนี่ยนึกว่าไม่เห็นนะเนี่ย ก็เรียบร้อยฮะ โดนไปหนึ่งมุมแมลง ไทเกลโซนกูชอนอยู่ครับ เอามาโดนครับ โอ้โหแต่โดนนาน่าไง
私たちの心は朽ち果てない。
ถ้าโดนกูชอนน่าจะพอได้นะเมื่อกี้น่าจะฟิกหนีได้ครับเพราะว่าติดเบลิกด้วยนะ แต่ดันโดนแค่นาน่าไง
光となって闇を照らしましょう。
นี่คืออันดาเขาแลกเล่นกับนาน่าแล้วใช่ไหมครับ เอาตายได้นะเนี่ย
私がついている。絶望を味わえ。
Killing spree!
笑いも涙も生きている者たちの特権。絶望を味わえ。
มีใครมาไม่เห็นนะ กลางก็ยังไม่มีใครมาเคลียร์นะครับ เราก็ไม่กล้าลึกมากนะครับเพราะว่าค่อนข้างเสี่ยงนะ
ひゃくねんまえのウェディングドレス。今でも
เดี๋ยวแต่ลิงเขาเอาให้แล้ว เราเราได้ป้อมกลางป้อมสำคัญด้วยนะครับ เปิดพื้นที่เราเล่นได้เยอะนะสำหรับป้อมกลาง เอาแล้วคอสกลับมาอย่างนี้โดนไหมเนี่ย
ネクロキープからはもう引き返すことはできない。
เรียบร้อย พอไม่มี skill เล่นแล้วนะครับ
色あせていくのもまた
เต่าใกล้เกิดครับ
美しいものよ。絶望を味わえ。
อื อไม่ตาย เดี๋ยวแต่หลิงต่อ ถ้าหลิงไม่ตามต่อก็น่าจะไม่ได้นะ เพราะไทเกียวก็ไม่ได้แรงนะครับ
私たちはここで終わらない。
อยู่แถวๆแบบม่วงนะ
恐怖。
เอาแล้วเจอนาน่าโดนไปก่อนหนึ่งที
それは私に勇気を与えるもの。
กุชอนก็โดนด้วยนะครับ เลนล่างไม่มีใครนะ แต่น่าจะไปกันแล้วนะครับต้องไปกันนะ
止まれ、よそ者。
กลับมาเติมมานาก่อนนะครับเดี๋ยวไม่มีเล่นเดี๋ยวจังหวะเพื่อนเขาเปิดแล้วเราไม่มี skill จ่ายนี่คือเรียบร้อย อุ้ยแล้วดูสามครับ
私がついている。
เน้นๆ
恐怖におののけ。
โอ้โหแต่ไม่ได้ แต่ต้องบอกว่าตอนที่ไฮเกียวดูดสามมานี่นึกว่าจะตายหมดนะ แต่ตายไม่หมดนะ
ネクロキープがまた日の光に照らされる。
อุ้ยแล้วค้อนมา <laughs> ค้อนมาโดนหนึ่งทีฮะแล้วก็โดนฮานาบิไปด้วยนะเรียบร้อยตายเลยแต่ต้องบอกว่าแรงมากนะครับสำหรับแว็กซาน่านะ
命を無駄にしてしまったわ。
แล้วศัตรูเขาไม่ได้ออกกันเวทนี่คือเรียบร้อยนะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องออกเจาะเวทอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องมีคนห้อยอาเทนาไว้สักชิ้นนะไม่งั้นคือไม่ไหวครับยืนลำบากมากนะ ลิงเราโดนปิดครับคุชิออน โอเคเบเนโดนไปอีกคนรอเลยครับอย่างนี้ เราจะไม่ยุ่งกับหลอดเลยนะเพราะว่าเขายังมีป่าอยู่นะครับ ป่ายังไงก็แทบจะลาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
光となって
เขามี skill farm ก็ได้เปรียบกว่าเรานะ
闇 を照らしましょう。
โอ้โหดึงไม่โดนเรียบร้อยครับแต่ได้ skill สองอยู่ได้เจ็บอยู่ แต่ถ้า skill หนึ่งโดนนี่คือน่าจะตายครับ
ネクロキープからは私がついてる。
เอาสวยครับอย่างนี้
死んだ者たちのために。
เกมเราได้ขนนกนะก็มีเกาะช่วยเราระดับหนึ่งนะครับ
ひゃくねんまえのウェディングドレス、今でも。
นาน่าเพิงวอดแล้วนะ และอันดัตเหมือนจะเอาครับทรงนี้
絶望を味わえ。
สวยครับดีนะยังมีคนปิดต่อ
ネクロキープのために。
ไม่งั้นฮานาบิตุยฟรีแน่นอนครับ
私たちはここで終わらない。
มีใครเดินผ่านเปล่า
私がついている。
โอ้โหแล้วเจอนาน่าไง วาง skill ดักไปครับเผื่อเจอไงแต่ดันเจอจริงครับ
絶望を味わえ。もう後戻りはできない。
มาอีกแล้วอันดัต เราถอยเลยนะครับเพราะว่า skill เรายังไม่ cooldown นะยิงสแปมตีไปก็ไม่ได้อะไรนะครับรอ skill มาแล้วค่อยเข้า fight เล่นทีเดียวนะ และน่าจะจบแล้วนะครับเกมนี้
この気分があるの？
นาน่าน่าจะเกิดทันโอเค
ネクロキープ。日の光、私がついて。
ตีป้อมโอ้โหคีบหมด รอหลอดมา คอสเกือบตุยครับ แล้วเราตีบ้านเลยฮะ
止まれ、よそ者。ネクロキープは生優しいと。
จีจีครับผมต้องบอกว่าแว็กนี่คือยังออกของเวทไม่ครบเลยนะถ้าออก damage ครบแล้วนี่น่าจะแรงจัดเลยนะครับโดย combo ชุดหนึ่งนี่ต้องกลับบ้านไปเรื่อยๆเผลอๆก็อาจจะตายได้นะถ้าเป็นตัวบางๆนะครับต้องบอกตานี้เล่นค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ snowball นะ ต้องบอกว่าตานี้ศัตรูเล่นกันค่อนข้างยากนะครับด้วยความที่เราเป็น Vexana นะ damage อย่างเดียวไม่พอนะครับ ซี ซี ก็แน่นเหมือนกันนะตอนนี้ค่าเก้านะครับตายสองแล้วก็ assist สิบเอ็ดนะทำ damage ไป หกหมื่นสี่พัน นะครับตีป้อมไป หกพันสามร้อย แล้วก็แทงไป หนึ่งหมื่นหกพัน นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.